ใครเป็นเจ้าหนี้คุณ เนื้อหนังแล้วหรือพระวิญญาณ ชีวิตของคุณสำแดงว่าใครเป็นเจ้าหนี้คุณโอเค วันนี้เราจะมาดูกันในโรมบทที่8ข้อ12ถึง13เพื่อในที่สุดแล้วเราจะเข้าใจจริงๆในโรมนะบทที่8นับตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยมีข้อนี้เท่านั้นที่เริ่มต้นพูดถึงการเป็น โอเคการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์หรือ sanctification ก่อนหน้านี้ทั้งหมดพูดถึง justification หรือการเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อถ้าพี่น้องดูพี่น้องจะเข้าใจแล้วก็ พี่น้องจะเปิดมิติหนึ่งแล้วก็ชีวิตจะมีผลต่อร่างกายและจิตใจของพี่น้องถ้าพี่น้องดูได้ถึงแค่นี้ก็ให้เข้าไปดูต่อในช่อง YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อหรือว่าไปดูที่เมนแรกหรือว่าไปที่หน้าเฟซของผม สวัสดีครับพี่น้องที่รัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ตอนนี้หัวข้อของเราอยู่ในเรื่องของการครอบครองแบบกษัตริย์โอเคด้วยการดำเนินชีวิต โดยพระวิญญาณให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากัน เลย พี่น้องที่รักครับในโรมบทที่8ข้อที่12เปาโลเริ่มว่าเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย พวกเราเป็นหนี้ ไม่ใช่ต่อเนื้อหนังถ้าเราดูในบริบทเนี่ยในข้อ11เนี่ยจะรู้ว่า เราเป็นหนี้ต่อพระวิญญาณ ที่ให้ชีวิตเรา โอเคจำได้ไหมในข้อ11บอกว่า ความบาปเนื่องจากความบาปของอดัมเนี่ย ร่างความตายเนี่ยมันอยู่ในร่างกายครับ แต่เนื่องจากความชอบธรรมเนี่ยโอเค ชีวิตเนี่ยอยู่ในวิญญาณของเราก็คือโดยการมาของพระวิญญาณตรงนี้แหละพี่น้องที่รักถ้าพี่น้องเคยดูหนังจีนกำลังภายในเนี่ยมันเหมือนกับ เวลาที่คนหนึ่งได้ช่วยรับการช่วยชีวิตเขาบอกผมเป็นหนี้ชีวิต แล้วหลังจากนั้นผมจะอยู่พวกคุณ นี่แหละพี่น้องที่รักตรงนี้แหละบอกว่าพี่เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายพวกเราเป็นหนี้ แต่ไม่ใช่หนี้ต่อเนื้อหนัง ไม่ใช่หนี้ต่อธรรมชาติบาปที่ฝังอยู่ในร่างกายที่จะดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังพี่น้องเข้าใจไหมถ้าในที่สุดแล้วเราเป็นหนี้ต่อเนื้อหนังเนี่ยเราก็จะต้องดำเนินชีวิตเพื่อเนื้อหนังดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง เมื่อผมพูดคำว่าเนื้อหนังผมหมายถึงธรรมชาติบาปที่ฝังอยู่ในร่างกายตามที่เปาโลกล่าวถึงในโรมบทที่7แล้วก็บทที่8ต่อไป พี่น้องที่รักเมื่อพูดถึงการเป็นหนี้นะถ้าพี่น้องดูดีๆนะในโรมเนี่ยจะพูดถึง2ครั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดแต่เป็นครั้งที่2ครั้งแรกนะพูดถึงโรมบทที่1ข้อ14ซึ่งเปาโลบอกว่าเขาเป็นหนี้ของทุกคนอันนั้นเป็นหนี้เนื่องจากการเป็นคนชอบธรรมเป็นหนี้เนื่องจาก justification เป็นหนี้เนื่องจากพระเยซูได้ไถ่ และเนื่องจากพระเยซูเนี่ยได้ตายไถ่บาปมนุษย์ทุกคนฉะนั้นเราจึงเป็นหนี้ทุกคนที่จะต้องพูดเรื่องราวของพระเจ้าเรื่องข่าวประเสริฐให้เขาฟัง ฉะนั้นอันนี้เป็นหนี้ที่เกิดขึ้นเนื่องจากพระเยซูคริสต์เนื่องจาก การเป็นคนชอบธรรมในความเชื่อเนื่องจาก justification โอเคแต่อันเนี้ย เป็นหนี้ที่เกิดขึ้นเนื่องจากพระวิญญาณเป็นเรื่องของ sanctification หรือการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์ เพราะว่าพระวิญญาณได้เข้ามาอยู่ในวิญญาณของเรา ที่จะให้ชีวิตซึ่งข้อที่10บอกเลยว่า พระวิญญาณองค์เนี้ยโอเคที่อยู่ในเราเนี่ยจะให้ชีวิตแก่ร่างกายที่ต้องตาย สิ่งนี้ครับ สิ่งที่เปาโลกำลังอธิบายเนี่ยอธิบายเรื่องนั้นแหละโอเคดูต่อไป เปาโลบอกว่าข้อ13บอกเพราะถ้าพวกท่านดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังถ้าพวกท่านคริสเตียนนะดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังดำเนินชีวิตตามธรรมชาติบาปพวกท่านจะต้องตาย ครับ พี่น้องที่รักพูดง่ายๆคือถ้าเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง ในที่สุดแล้วไอ้ความตายที่อยู่ในร่างกายที่ฝังอยู่ในร่างกายซึ่งมาจากอาดัมเนี่ยมันจะส่งผลต่อร่างกายและจิตใจเช่น ป่วยเจ็บจนโอเค ลักษณะต่างๆของความบาปมีผลต่ออุปนิสัยต่างๆนั่นแหละโอเคถ้าดำเนินชีวิต ตามเนื้อหนังพวกท่านจะต้องตายตายที่ว่าก็คือ ตายไอ้คือความตายสำแดงออกทางร่างกายแล้วความตายสำแดงออกที่จิตใจพี่น้องเข้าใจไหมครับอ่ะต่อไปบอกว่าแต่ถ้าโดยทางพระวิญญาณพวกท่านทำลายบรรดากิจการของร่างกายพวกท่านก็จะดำรงชีวิตอยู่ได้ดูตรงนี้ คำว่าทำลายจริงๆนะตรงนี้เป็นศัพท์เดียวกันกับคำว่าฆ่าโอเค อย่าลืมว่าตรงนี้ก็พูดถึงมีชีวิตตายโอเคถ้าพวกท่านฆ่าบรรดากิจการของร่างกายซึ่งคืออะไรคือความบาปครับ เนื้อหนังความบาปต่างๆที่อยู่ในร่างกายถ้าท่านฆ่าถ้าท่านจัดการถ้าท่านทำให้ตายสิ่งที่เกิดขึ้นคือพวกท่านก็จะดำรงชีวิตได้เห็นปะก็คือพวกท่านจะมีชีวิตซึ่งในตรงนี้แปลว่าอะไร มันก็คือการที่ ชีวิตซึ่งอยู่ในเราอยู่ในวิญญาณเนี่ยออกมามีผลต่อร่างกายและจิตใจฉะนั้นพี่น้องเห็นยังถ้าพี่น้องเข้าใจดีๆเนี่ยในข้อ11พี่น้องจะรู้เลยว่า ไอ้ความตายเนี่ย มันอยู่ในร่างกายเนื่องจากความบาปของอดัมและเราเป็นลูกหลานมันมีผลต่อมาแต่ว่าสิ่งที่เป็นชีวิตเนี่ยอยู่ในวิญญาณของเรา เนื่องจากความชอบธรรมที่พระเยซูได้กระทำเนื่องจากเราเชื่อในพระองค์ แล้วเมื่อเราเป็นอย่างเงี้ยเรามีสิทธิ์เลือกสองทางพี่น้องฟังนะ พี่น้องเห็นคำว่าเพราะถ้าไหมสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ชี้ว่ามันไม่อัตโนมัติมันอัตโนมือครับ คริสเตียน สามารถที่จะดำเนินชีวิตสองแบบคืออันแรกก็คือ อันนี้จริงๆถ้าคุณไม่ตัดสินใจเลือกคุณจะเป็นแบบนี้ก็คือดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังดำเนินชีวิต ด้วยร่างกายด้วยความคิดจิตใจ ถ้าคุณฟังนะครับเดี๋ยวให้ผมพูดชัดๆด้วยเดี๋ยวผมค่อยอธิบายคือถ้าคุณดำเนินชีวิตด้วยร่างกายแล้วความคิดจิตใจเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ อันนี้ก็คือการดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เนื้อหนังเนี่ยโอเคมันจะส่งความตาย ต่อ ร่างกายและจิตใจคุณต่อให้คุณเป็นคริสเตียนแล้วถูกต้องครับแต่ถ้าคุณโอเคเป็นคริสเตียนแล้วคุณ ทำลายบรรดากิจการของร่างกายคือพูดง่ายๆคือทำให้เนื้อหนังตายโอเค พวกคุณก็จะมีชีวิตซึ่งหมายถึงว่า ชีวิตซึ่งอยู่ใน วิญญาณของคุณนั้นจะไหลออกมามีผลต่อร่างกายและจิตใจแต่ผมอยากให้คุณรู้เรื่องนี้ ดูประโยคนี้ดีๆแต่ถ้าโดยทางพระวิญญาณคุณเห็นยังโดยทางพระวิญญาณ ไม่ใช่โดยทางเนื้อหนังคุณจำเป็นต้องรู้ว่ากาลาเทียบทที่3ข้อ3เนี่ยเมื่อพูดว่าท่านเริ่มต้นด้วยพระวิญญาณแล้วจบลงด้วยเนื้อหนังมันหมายถึงเริ่มต้นด้วยการเชื่อง่ายๆในข่าวประเสริฐแล้วจบลงด้วยการกลับไปทำตามธรรมบัญญัติซึ่งก็คือการใช้ความสามารถของตัวเองพี่น้องเห็นยัง ตรงนี้ไม่ได้หมายถึง will power หรือ การใช้กำลังของตัวเองที่จะหยุดเนื้อหนังไม่คุณทำไม่ได้ครับโรมบทที่7เปาโลบอกอยู่แล้วว่า ไม่สามารถทำได้โอเค ถึงแม้จะมีความตั้งใจดีแต่ไอ้ธรรมชาติบาปหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าเนื้อหนังที่อยู่ในร่างกายมันมีกำลังมากกว่า ฉะนั้นถามว่าไอ้ที่บอกว่าเราจะทำลาย บรรดากิจการของร่างกายหรือเนื้อหนังเนี่ยต้องทำอะไรโดยทางพระวิญญาณครับ พี่น้องเห็นยังไม่ใช่โดยการตั้งใจไม่ใช่โดยการกลับไปทำตามธรรมบัญญัติเพราะการกลับไปทำบัญญัติ <laughs> กลับไปทำตามธรรมบัญญัติคือกลับไปที่เนื้อหนังฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นให้ผมบอกเราจะชัดพูดง่ายๆคือในตอนนี้เปาโลกำลังสอนว่า เนื่องจากเราเป็นหนี้พระวิญญาณเพราะพระวิญญาณเข้ามาในวิญญาณของเราแล้วทำให้เรามีชีวิต เราจะต้องดำเนินชีวิต ตามพระวิญญาณดำเนินชีวิตเพื่อรับใช้พระวิญญาณ แล้วบอกว่าทางเลือกสองทางที่เกิดขึ้นคืออันแรกถ้าเราดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ไอ้ความตายที่อยู่ใน ร่างกายของเราซึ่งเป็นผลของการที่อาดัมทำบาปมันจะส่งผลต่อร่างกายและจิตใจถูกครับ ไม่ส่งผลต่อวิญญาณโดยตรงถูกครับต่อให้ดำเนินชีวิตเนื้อหนังยังไงถ้าคุณเชื่อคุณก็รอดถูกครับ แต่มันจะมีผลทางอ้อมคือการที่คุณดำเนินชีวิตในบาปเนี่ยมันอาจจะทำให้จิตใจของคุณในที่สุดเลิกเชื่อและมีผลต่อวิญญาณถูกครับใช่เลยใช่โอเคนั่นเป็นความเข้าใจที่ถูกต้อง แต่ถ้าในที่สุดคุณตัดสินใจที่จะเลือก จัดการฆ่าเนื้อหนังนั้นไม่ใช่โดยความพยายามของคุณนะ แต่โดยทางพระวิญญาณซึ่งอันนี้แหละที่เราต้องเรียนรู้คือดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณคืออะไรแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้คือไม่ใช่โดยความตั้งใจไม่ใช่โดยการกลับไปที่ธรรมบัญญัติแต่พึ่งอาศัยกำลังของพระวิญญาณแล้วเมื่อเราพึ่งอาศัยกำลังของพระวิญญาณนั้น โอเคชีวิตที่อยู่ในพระวิญญาณก็จะไหลมามีผลต่อร่างกายจิตใจ เช่นผลของวิญญาณสำแดงออกไงโอเค ความรักมีผลต่อร่างกายจิตใจความปลาบปลื้มใจมีผลต่อร่างกายจิตใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพน้อมการรู้จักบังคับตนพี่น้องเข้าใจว่าก็คือสิ่งดีๆต่างๆชีวิตที่อยู่ในพระวิญญาณนั้นไหลออกมามันจะมีผลต่อร่างกายและจิตใจถ้า เราดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณ และโดยการดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณนี้ เราจะฆ่า การงานของเนื้อหนังพี่น้องเห็นยังพูดง่ายๆคือพึ่งพระวิญญาณเนี่ยเมื่อคุณดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณการงานของเนื้อหนังจะถูกฆ่าและนี่แหละเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ โอเค ถ้าคริสเตียนไม่เข้าใจเนี่ยเราพยายามที่จะดำเนินชีวิตในพันธสัญญาใหม่ซึ่งมีมาตรฐานสูงกว่าพันธสัญญาเดิม แล้วพยายามใช้กฎเดิมพี่น้องจะไปต้องรู้ว่า ธรรมบัญญัติเนี่ยเป็นของดีแต่ที่มันยากเพราะ มันใช้ส่วนที่เป็นความคิดจิตใจ พยายามสู้กับเนื้อหนังความบาปที่อยู่ในร่างกายซึ่งสู้ไม่ได้พี่น้องเห็นยังแต่เคล็ดลับก็คือ กดแรงหนีศูนย์ที่มาทางพระวิญญาณครับพระเจ้าโอเคพระเยซูคริสต์ได้นำให้พระวิญญาณมาได้ทำให้วิญญาณของเรามีชีวิต และเราต้องดำเนินชีวิตโดยวิญญาณหรือพระวิญญาณฟังนะครับการดำเนินชีวิตโดยวิญญาณหรือพระวิญญาณสำหรับคนที่บังเกิดใหม่ เหมือนกัน เพราะว่าเราเป็นวิญญาณเดียวกันกับพระเยซูคริสต์แล้วอันนี้แหละที่พี่น้องจำเป็นจะต้องเริ่มต้นอธิษฐานกับพระเจ้าและเริ่มต้นสร้างสัมพันธภาพที่สนิทสนมและเริ่มพูดกับพระองค์ว่าขอให้พระองค์สอนคุณ ที่จะดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณ แล้วก็โดยสิ่งนี้นะ จัดการฆ่าการงานของเนื้อหนังความบาปทั้งหมดแล้วในที่สุดชีวิตของพี่น้องความคิดจิตใจของพี่น้องนะก็จะเต็มไปด้วยชีวิตให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะ วู้ฮู้ เอาล่ะครับพี่น้องที่รักให้รูมุมซ้ายล่างเขียนว่า Love Thailand 111 แปลว่ารักประเทศไทย111ก็คือภายใน3ปี จะถึงปี 2028 ซึ่งสำคัญก็คือว่าจะครบรอบ200ปีที่โปรเตสแตนต์ที่เข้ามาที่ประเทศไทย เราตั้งใจจะสำแดงความรักโอเคของพระเจ้าต่อประเทศที่เรารักประเทศไทยเนี่ยด้วยตัวเลข1 3ตัว1โอเคอย่าลืมนะว่า2028จะครบรอบ200ปีโอเค1 3ตัว1แรกก็คือมีผู้เชื่อ1ล้านคนฟังนะครับผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์นับถือศาสนาไหนก็ไม่รอดนะนับถือศาสนาคริสต์ก็ไม่รอดครับคุณจะต้องเชื่อในข่าวประเสริฐแท้และข่าวประเสริฐแท้คืออะไรพระเยซูเป็นพระเจ้า ลงมาเกิดในโลกนี้เพื่อช่วยคนบาปให้รอดโดยการตายถูกฝังเป็นขึ้น ถ้าคุณเชื่อแบบเนี้ยคุณเป็น1ใน5-6 แสนถ้าคุณเชื่อแบบเนี้ย คุณรอดแล้วจงมั่นใจในความรอดจนมั่นคงในความเชื่อเพราะว่าถ้าคุณเชื่อแบบเนี้ยบาปทั้งหมดของคุณได้ถูกยกแล้วพระเจ้าไม่จดจำ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมพูดถึงบาปที่อยู่ในวิญญาณนะคุณเข้าใจไหมว่าไอ้ส่วนที่จะขึ้นสวรรค์หรือตกนรกจริงๆคือวิญญาณ แล้วเมื่อคุณเชื่อพระเยซูคริสต์ส่วนเนี้ยคือชีวิตจริงของเราเนี่ยได้ถูกจำกัด ไม่ใช่จำกัดกำจัดบาปออกไปแล้วพระวิญญาณปิดผนึกคำว่าปิดผนึกความหมายคือสิ่งที่ไม่ดีหรือบาปเนี่ยเข้าไปไม่ได้แล้วในวิญญาณแต่สิ่งที่ดีไหลออกมาซึ่งวันนี้เรากำลังเรียนรู้ว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณเนี่ยสิ่งที่อยู่ในพระวิญญาณคือชีวิตที่อยู่ในพระวิญญาณเนี่ยก็จะไหลออกมามีผลต่อร่างกายและจิตใจและนี่แหละคือ sanctification หรือการดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์นี่แหละคือเคล็ดลับของพันธสัญญาใหม่ไม่ใช่การกลับไปที่ธรรมบัญญัติไม่ใช่การกลับไปพึ่ง will power หรือความตั้งใจไม่ครับนั่นก็คือการดำเนินชีวิตด้วยเนื้อหนังอีกแบบอย่างที่ผมบอกเนื้อหนังมี2อย่างเนื้อหนังแรกคือปล่อยตัวตามเนื้อหนังก็คือบาปแบบ บุตรน้อย อีกอันหนึ่งก็คือเนื้อหนังแบบพี่คนโตก็คือพยายามใช้ความตั้งใจของตัวเองรักษากฎทั้งสองอันไม่ใช่วิธีการดำเนินชีวิต ของพันธสัญญาใหม่วิธีการดำเนินชีวิตของพันธสัญญาใหม่คือการดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแต่วันนี้พี่น้องจำเป็นจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจโดยการ คิดถึงเรื่องนี้ก่อนว่าเราเป็นหนี้ของพระวิญญาณครับ โอเคเราไม่ได้เป็นลูกหนี้ของเนื้อหนังความบาปเราเป็นลูกหนี้ของพระวิญญาณฉะนั้นจำเป็นต้องดำเนินชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณพึ่งพระวิญญาณ ให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับอย่าลืมนะ โดยสรุปก็คือว่า มีผู้รับใช้หมื่นคนดูแลหมื่นคริสตจักรซึ่งมีสมาชิกประมาณ100เราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียน1 ล้านคนแต่ให้ผมบอกเรา ถ้าวันนี้พวกเราจะกลับใจใหม่ จะเลิกดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังไม่ว่าจะเป็นปล่อยตัวหรือกลับไปที่ธรรมบัญญัติแต่ดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณพึ่งพระวิญญาณซึ่งทำให้ชีวิตเนี่ยไหลออกมาที่ร่างกายจิตใจเราจะมีผลต่อการประกาศจะมีผลต่อการดึงดูดผู้คน ชีวิตของเราจะเกิดผลมากมายพี่น้องที่รักครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือคุณติดตามผมทางช่องไหนกดไลค์กดแชร์โอเคกดกระดิ่งทั้งหมดแล้วก็ไปดูข้อความในเมนแรกซึ่งสำคัญมากว่าธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีจากพระเจ้านั้นได้ตกเป็นเครื่องมือของมารเพราะว่ามันบิดให้ผิดวัตถุประสงค์ โอเคแล้วเป็นแหล่งนำมาซึ่งการที่ล่วงประเวณีและไม่สัตย์ซื่อกับพระเยซูคริสต์พี่น้องไปดูรวมทั้งไปดู3คลิปนั้นเพื่อพี่น้องจะถึงบางอ้อแล้วก็ช่วยผมในการกระจายสิ่งเหล่านี้ไปตามโบสถ์ไปตามอาจารย์ต่างๆให้เพื่อนฝูงของคนดูเพื่อในที่สุดแล้ว เราจะทำลายการโกหกของศัตรูและดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณอย่างแท้จริงให้ผมได้พูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาดู1ที่4โอเค1ที่4ขอบาทหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าคุณได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งโอเคครับคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอนผมหนุนใจคุณโอนมาบาทหนึ่งอธิษฐานเผื่อผม1 นาทีโอนมาไม่ว่าจะเป็น QR code หรือว่า โอเคพร้อมเพย์ครับแล้วก็อธิษฐานเผื่อผมเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ช่วยกันกระจาย ช่วยกันแบ่งปันใน Facebook ใน LINE โอเคให้ข้อความของพระเจ้านั้นกระจายไปแล้วก็ ผมท้าทายเราครับทำไมไม่ตั้งใจว่าสัก10 วันเข้ามาฟังทุกวันโอเคแล้วดูว่าคุณจะจำเริญขึ้นอย่างไรบ้าง พี่น้องที่รักครับเมื่อคุณได้ยินสิ่งเนี้ยจริงๆแล้ว 6:45 โอเคใน YouTube เนี่ยเพลงนมัสการออกแล้ว ครับอันนี้เพลงนมัสการของเรา เพลงเกี่ยวกับคริสต์มาสก็คริสต์มาสคือเวลาแห่งชีวิตนิรันดร์แต่งจากยอห์นบทที่3ข้อ16แล้วก็คำสอนก็จะมาผมอยากท้าทายพี่น้องว่าให้เรากลับมาติดคำสอนครับกลับมาติดพระคำของพระเจ้าตั้งเวลาฟังแล้วก็เมื่อมีคนมาเขียนมาคอมเมนต์ก็ให้เราช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อให้อัลกอริทึมและ AI นั้นช่วยกันดันเพื่อให้คำสอนที่ถูกต้องนั้นแพร่กระจายไปพรุ่งนี้มาฟังอีกลองฟังสัก10 วันแล้วดูว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนยังไงโอเคผมอวยพรคุณตั้งแต่ปี 2025 ด้วยว่า พระเจ้าจะอวยพรให้เกิดการปลดหนี้คุณหายโรคทุกสิ่งที่พระเยซูได้กระทำนั้นสำเร็จแล้วให้ผมบอกไม่ว่ามารกระทำอะไรเนี่ย พระเยซูได้ทำสำเร็จแล้วได้ reverse คำสาปแช่งเหล่านั้นทั้งหมดคุณเต็มไปด้วยชัยชนะให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากกับพระเยซูเป็นคนบอกเองว่าให้ทำอย่างนี้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์ โอเคฉะนั้นอย่าไปเถียง ควรจะทำทุกวันวันละ1 ครั้งอย่างน้อยคิดถึงพระเยซูคริสต์คิดถึงกิจการที่พระองค์ทำโอเคพระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดี เราตายถูกฝัง เราตายจากชีวิตเดิม ชีวิตที่ ตายจากพระเจ้าชีวิตที่เป็นคนบาปลูกมาร แต่ไม่ได้คำสาปแช่งตายไปแล้วฟื้นมาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เป็นวิญญาณเดียวกันกับพระองค์ชัยโย พี่น้องที่รักครับ รับมหาสนิททุกวัน แล้วเห็นสุขภาพร่างกายของคุณดีขึ้น เห็นทุกสิ่งที่พระเยซูกระทำสำเร็จในชีวิตของคุณ อย่าลืมว่ามารเนี่ย เรามีชัยชนะเหนือมารและเพราะพระโลหิตและเพราะคำพยานวิวรณ์บทที่12ข้อ11และนี่เป็นสาเหตุที่มารไม่ต้องการให้เรารับมหาสนิท โอเคเพราะทุกครั้งเรากำลังป่าวประกาศถึงชัยชนะโดยพระโลหิตจะทำครับพี่น้องครับทำแล้วเกิดสิ่งดีผมอวยพรคุณนะขณะที่เราเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยพฤศจิกายนให้เต็มไปด้วยการเกิดผล อย่าลืมนะ เราเป็นหนี้จะดำเนินตามพระวิญญาณและสิ่งสำคัญหนี้แรกเราเป็นหนี้จะต้องประกาศข่าวประเสริฐฉวยโอกาสใช้เทศกาลคริสต์มาสในการประกาศข่าวประเสริฐนำคนมาถึงพระเยซูคริสต์ให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมขอไปได้บอลครับวู้ฮู้อาเมน